คลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของอัญมณีสีเขียวกันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าอัญมณีสีเขียวที่เราเห็นอยู่ในตลาดพลอยทั้งหมดเนี่ยมีอยู่หลากหลายมากมายเลยด้วยกันนะครับอ่ะผมมาไล่เรียงเดี๋ยวนะครับว่าเรารู้จักพลอยประเภทไหนกันบ้างอัญมณีไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มมาที่เม็ดที่หนึ่งที่อยู่บนมือผมตอนนี้กันก่อนเลยนะครับเม็ดนี้เขาเรียกว่า peridot นะครับ peridot peridot แบบนี้นะครับอยู่ในตระกูล olivine นะครับความแข็งอยู่ที่ หกจุดห้า ถึง เจ็ด แบบนี้นะครับตระกูลนี้อัญมณีประเภทนี้นะครับอาจเป็นอะไรที่แบบว่าก็ชื่อดังกันอยู่แล้วนะครับเป็นพลอยแห่งการเยียวยาปกป้องนะครับความสามารถที่ดีใส่แล้วก็มีความสงบสดชื่นนะครับนำพลังลบออกไปจากร่างกายนะครับแล้วก็ปกป้องสิ่งไม่ดีจากที่แบบว่าที่จะเข้ามาสู่ตัวเราแบบนี้นะครับอัญมณีเพอริโดแบบนี้เพอริดอตแบบนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นหนึ่งในพลอยอัญมณีสิบสองราศีแบบนี้ด้วยเลยทีเดียวนะครับประเดิมเม็ดที่หนึ่งก่อนเลยนะครับเม็ดนี้นะครับเป็นทรง octagon นะครับเป็นทรง octagon แบบนี้หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมตัดมุมแบบนี้ก็ว่าได้นะครับอ่าขนาดนะครับเป็นขนาดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คูณ ห้า เจ็ดจุดห้า คูณ ห้าจุดห้า คูณ ห้า มิลนะครับ เจ็ดจุดห้า คูณ ห้าจุดห้า คูณ ห้า มิลแบบนี้นะครับถ้าเวลาเราทำเป็นแหวนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้จะบอกว่าเป็นแหวนผู้ชายก็ได้นะครับเป็นแหวนผู้หญิงก็กำลังสวยเลยทีเดียวนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า กะรัตนะครับ หนึ่งจุดหกห้า กะรัตแบบนี้สวยๆแบบนี้คือเม็ดนะครับแบบว่าทรงกำลังเล็กๆกำลังน่ารักแบบนี้กำลังดีเลยทีเดียวนะครับและราคาครับน่ารักน่ารักประเดิมเม็ดที่หนึ่งก่อนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองครับสำหรับเม็ดนี้ครับราคาน่ารักน่ารักประเดิมกันก่อนเลยครับเม็ดที่หนึ่งแบบนี้ครับราคาแบบนี้สีเขาจะเป็นสีออกแบบเขียวขี้ม้าแบบนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าสีเขียวเหมือนกันครับถ้าเราบอกว่าอัญมณีสีเขียวเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยมีเขียวหลากหลายเขียวมากเลยทีเดียวแต่อ่ะเม็ดที่หนึ่งเม็ดนี้ออกสีเขียวขี้ม้าแบบนี้นะครับอ่ะใครชอบสีแบบนี้ใครชอบสีแบบนี้ประเดิมเม็ดที่หนึ่งได้ผมก็บอกว่าประกายฟงประกายไฟอะไรอย่างนี้ได้แบบว่าสวยนะนี่เห็นไหมประกายไฟแบบนี้สวยประยิบระยับแบบนี้เลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าพลอยแต่ละประเภทเนี่ยประกายไฟก็แตกต่างกันแตกต่างตามเหลี่ยมตามมุมตามการเจียระไนแบบนี้ด้วยทีเดียวนะครับอย่างเม็ดนี้เนี่ยความสะอาดก็ระดับ วี วี เอส เลยทีเดียวนะครับใครชอบเม็ดนี้ใครชอบเม็ดนี้ประเดิมเม็ดที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับอ่ะก็วางแบบฝากบอกได้เลยนะครับมีอย่างละหนึ่งเม็ดนะครับสำหรับน้ำหนักนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ peridot นะครับ ไปดูอัญมณีประเภทถัดมากันบ้างนะครับสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะครับเขียวเขาเรียกว่าเขียวแบบโทนค้ำๆเข้มๆแบบนี้ครับเขาเรียกกันว่าอัญมณี tsavorite นะครับ tsavorite นะครับหรือว่าอ่ะพูดเต็มๆก็คือ tsavorite garnet นะครับเป็นอัญมณีตระกูล garnet หรือตระกูลโกเมนนี่เองนะครับอ่ะถ้าอัญมณี tsavorite แบบนี้นะครับความแข็งที่ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า แบบนี้นะครับอัญมณีประเภทนี้อ่ะเรียกว่าโกเมนสีเขียวยังไงก็ว่าได้นะครับเปรียบเหมือนกับความอุดมสมบูรณ์ครับที่ทำให้ชีวิตเนี่ยงอกงามโอกาสใหม่ๆนะครับมาสู่ตัวเราเสมอนะครับแล้วก็ในเรื่องของการงานการเงินด้วยครับก็มีความรุ่งเรืองแบบนี้นะครับชื่อว่านำพลังบวกนะครับหรือว่าการเริ่มต้นดีๆการเริ่มต้นใหม่มาสู่ตัวเราแบบนี้เลยทีเดียวนะครับอ่าให้เห็นกันก่อนนะครับอัญมณีประเภทนี้นะครับเป็นมีเขาบอกว่ามีความหายากระดับหนึ่งเลยทีเดียวคือถ้าเม็ดใหญ่ๆก็ต้องบอกว่ามีราคาที่แบบว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับ อัญมณีเม็ดนี้เม็ดนี้อ่ะเป็นทรงหยดน้ำนะครับ แปดจุดแปด คูณ หกจุดสอง คูณ สามจุดห้า มิลนะครับ แปดจุดแปด คูณ หกจุดสอง คือด้านกว้างด้านยาวนะครับ แล้วก็สูง สามจุดห้า มิลลิเมตรแบบนี้ครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า กะรัตนะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า กะรัตสวยๆแบบนี้ ผมต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้โซเวไลท์หายากและราคาสูงขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ผมยังมีเม็ดนี้อยู่อ่ะก็อยากให้ลูกค้าของเราทุกๆท่านนะครับ ราคาเม็ดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เม็ดนี้อาจจะไม่ได้สะอาดสวยปิ้งนะครับ เขาก็จะมีรอยอยู่นิดนึง แต่ว่าหน้าหน้าเขาก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับ ก็คือว่าเป็นระดับเขาเรียกว่ามองตาเปล่าแล้วยังถือว่าโอเค เป็น eye clean อยู่แบบนี้นะครับ ใครชอบเม็ดนี้ ใครชอบเม็ดนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวไลท์เม็ดนี้ครับ หนึ่งจุดสี่ห้า กะรัตนะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า กะรัตนะครับ เป็นทรงหยดน้ำเห็นไหมครับ เป็นจี้ก็กำลังสวยนะครับ เป็นแหวนก็กำลังได้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ใครชอบเม็ดนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปต่อกันที่อัญมณีประเภทที่สามกันบ้างนะครับ วันนี้มาแบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับ อัญมณีประเภทนี้ก็เรียกว่า Green Tourmaline นะครับ อัญมณีอัญมณีประเภท Green Tourmaline นะครับ อ่า อัญมณีประเภทนี้นะครับ ก็คืออยู่ในตระกูลของทัวมาลีนนะครับ เปรียบเสมือนของพลังแห่งธรรมชาติครับ ช่วยช่วยว่าจะช่วยปรับสมดุลร่างกายและจิตใจนะครับ ฟื้นฟูพลังงานที่อ่อนล้าครับ เติมเต็มชีวิตให้กลับมาสดชื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สีเขียวแบบนี้นะครับซึ่งบอกนะครับว่าสีเขียวทั้งหกเม็ดแบบนี้เนี่ย มันมาเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับ และเรื่องของเรื่องของการเงิน การงาน แล้วก็เรื่องของการเจริญเติบโตแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับ สีเขียวเป็นสีที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ มาตระกูลนี้กันบ้าง ตระกูลนี้เรียกว่า Green Tourmaline นะครับ อัญมณีประเภททัวมาลีนแบบนี้ครับ ขนาดนะครับ ขนาดก็คือ เก้าคูณหกจุดห้า คูณ สี่จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัตนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต เม็ดนี้เขาจะเป็นทรงเขียวออกสว่างสว่างนิดนึงนะ เขียวออกสว่างสว่างนิดนึงแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ ความแข็งอยู่ที่ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครชอบแนวนี้ครับก็สามารถมาทำเป็นหัวแหวนแบบนี้ก็กำลังสวยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นหัวแหวนแบบนี้ก็ได้เนอะ เป็นจี้เป็นอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ ใครชอบแหวนแนวนี้ เอ้ย ใครชอบพลอยแบบนี้ เม็ดนี้ เม็ดนี้สามารถติดต่อได้เลยนะครับ เม็ดนี้เขาก็เรียกว่าทัวมาลีนนะครับ ทัวมาลีนเนี่ยมีอยู่หลากหลายสีด้วยกันนะครับ แล้วก็กรีนทัวมาลีนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสีที่เด่นๆใหญ่หลักๆเลยทีเดียวนะครับ ใครชอบสีนี้ อ่ะ ใครชอบสีนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ กรีนทัวมาลีนเม็ดนี้ครับ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ บาท ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ ให้เห็นชัดๆกันอีกสักรอบหนึ่งแบบนี้นะครับ ไปดูเม็ดถัดมากันบ้างนะครับ ยังคงเป็นกรีนทัวมาลีนเช่นเดียวกันนะครับ กรีนทัวมาลีนเม็ดนี้จะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมยาวแบบนี้นะครับ อ่า ก็ต้องบอกนะครับว่าโดยมากหลายๆเม็ดนะครับ เรามักจะเจอ ทัวร์มาลีนนะครับ green ทัวร์มาลีนทรงแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะลักษณะเป็นแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมยาว หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมตัดมุมยาวๆแบบนี้นะครับ เป็นเพราะว่าผลึกของตัวทัวร์มาลีนนะครับเขาจะมีลักษณะเป็นยาวๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเจียพลอยก็จะมักมาเป็นทรงประมาณนี้แบบนี้นะครับอ่ะ green ทัวร์มาลีนเม็ดนี้ green ทัวร์มาลีนเม็ดนี้ลักษณะยาวๆแบบนี้ octagon ยาวนะครับ หรือว่าเป็น emerald cut แบบนี้นะครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ สิบสี่คูณหกจุดห้าคูณสี่มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่เก้า กะรัตนะครับ สามจุดสี่เก้า กะรัต อย่างที่บอกไปว่าความแข็ง เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า นะครับ เม็ดนี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นลักษณะ green ทัวร์มาลีนสีเข้มนะครับ ลักษณะก็จะยาวๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ใครชอบแหวนยาวครับ ผมก็แนะนำเลยครับว่าเน้นยาวครับ เม็ดนี้เน้นยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำแบบว่าบ่าด้านข้างแบบนี้ก็กำลังสวยเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าจะมาเป็นจี้แบบนี้ครับ จะมาเป็นจี้แบบนี้ก็กำลังสวยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นจี้แบบนี้ก็จะแบบว่ายาวๆให้แบบดูโดดเด่น เติมเพชรข้างหรือมีพลอยด้านข้างมีลูกเล่นแบบนี้ก็กำลังสวยเลยทีเดียวนะครับ เม็ดนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เม็ดนี้นะครับความสะอาดก็เป็นลักษณะระดับ วี วี เอส แบบนี้เลยทีเดียวนะครับ อ่า เม็ดนี้ให้เห็นชัดๆกันแบบนี้นะครับ ใครชอบเม็ดนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้ง่ายๆแบบนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งเม็ดนะครับ เม็ดนี้กรีนทัวร์มาลีน ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ไปดูเม็ดต่อมากันบ้าง เม็ดนี้มีความแปลกนิดนึงครับ เห็นไหมครับว่ามีความแปลกนิดนึง เม็ดนี้ให้ทายว่าพลอยอะไร หลายๆคนต้องแบบว่าแปลกใจแน่นอนว่าพลอยนี้พลอยอะไร อันนี้เขาเรียกว่า black opal นะครับ black opal อันนี้เขาเรียกว่าเป็น black opal ที่ไม่ได้เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นเขาเรียกว่าเขาได้มีการแบบว่ามีการ treatment ก็คือมีการปรับปรุงคุณภาพสีหรือว่าใส่สีเข้าไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นโอปอลที่มีการปรับปรุงคุณภาพให้แบบว่าเป็นลักษณะเป็นแบบสีอมเขียวน้ำเงินแบบนี้นะครับ เม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลังเบี้ยนะครับ หลังเบี้ยทรงเหมือนกับ cushion นิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นขนาดอยู่ที่ สิบจุดสองคูณแปดคูณหกจุดแปด มิลลิเมตรแบบนี้นะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ สามจุดสามห้า กะรัตนะครับ สามจุดสามห้า กะรัตแบบนี้นะครับ ความแข็งนะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ อ่า โอปอกันบ้าง มาพูดถึงโอปอกันบ้างนะครับ โอปอนะครับ เชื่อกันว่าเป็นเขาเรียกว่าอัญมณีที่เสริมพลังในด้านความคิดสร้างสรรค์ครับ แรงบันดาลใจช่วยเสริมทางด้านจินตนาการ ดึงดูดความรักความหลงใหลนะครับ ทำให้จิตใจสงบ แล้วก็ช่วยป้องกันภัยอันตรายอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอปอนะครับ เขาจะมีลักษณะที่แบบว่าเขาจะเป็นแบบว่ามีความแบบลุ้งๆนิดนึงนะในเรื่องของเนื้อพลอยของเขานะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะมีปรากฏการณ์แบบนี้อยู่ด้วยในในเรื่องของตัวเนื้อพลอยแบบนี้นะครับ ก็ใครชอบอัญมณีประเภทนี้ก็บอกได้นะครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ใช่เป็น Black Opal ธรรมชาตินะครับ เป็น Black Opal ที่มีผ่านการพัฒนาคุณภาพสีมาแล้วนะครับ แต่สีเขาจะไม่ได้ถอยไปไหนนะครับ สีเขาจะอยู่เป็นสีแบบนี้ตลอดเวลาแบบนี้นะครับ ก็ใครชอบแนวนี้ครับเขาจะเป็นออกเขียวอมฟ้าๆนิดนึงนะเขียวอมฟ้าๆอมน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นิดนึงนะครับก็เป็นรูปทรงที่มีความแปลกตานะครับแล้วก็มีความสวยความเก๋ทีเดียวนะครับราคาครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับอัญมณีเม็ดนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับโอปอลสวยๆเม็ดนี้ใครชอบโอปอลแบบแนวแบบใหญ่ๆน่ารักน่ารักแบบนี้ครับจัดไปได้เลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับและเม็ดสุดท้ายครับเม็ดสุดท้ายถ้าพูดถึงสีเขียวเราจะต้องนึกถึงอัญมณีประเภทหนึ่งแน่นอนนะครับนั่นก็คือมรกตนะครับอ่ะมรกตนะครับมรกตแบบนี้ครับมรกตเป็นอัญมณีตระกูลเบริลนะครับมรกตนะครับช่วยส่งเสริมโชคลาภการเงินแล้วก็ทำให้แบบว่ามีชีวิตชีวาในเรื่องของการเจริญเติบโตการเริ่มต้นใหม่เพิ่มพูนความรู้แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับมรกตนะครับเห็นไหมครับว่าสีสวยๆแบบนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่ามรกตมีหลายคุณภาพมีหลายเขาเรียกว่ามีหลายคุณภาพมากเลยทีเดียวครับมีตั้งแต่ถูกยันถึงแพงมากเลยทีเดียวนะครับอย่างเม็ดนี้นะครับยังไม่ได้ถือว่าจัดว่าเป็นลักษณะที่แบบว่าสวยงามแบบว่าระดับแบบระดับท็อปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าปกตินะครับมรกตเนี่ยผมให้ดูนิดนึงมรกตเนี่ยเขาจะมีตำหนิอยู่แล้วคือเขาเรียกว่าแบบเป็นพลอยที่แบบไม่สะอาดอ่ะพูดง่ายๆก็คือว่าแบบว่าเขาจะมีแบบตำหนิมากตำหนิน้อยแต่อันนี้คือเขาก็จะมีตำหนิแบบเต็มเม็ดนิดนึงนะครับคือเขาก็จะไม่ไม่ลักษณะแบบว่าเม็ดนี้คือไม่มีความไม่มีความสะอาดเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่มีความใสอ่าเขาเรียกว่าความสะอาดแบบว่าเต็มนะครับมีแบบมีเรื่องของมลทินเรื่องของแบบว่ารอยของตัวอัญมณีแบบนี้เนี่ยเต็มเม็ดแบบนี้นะครับก็คือแบบว่าได้เม็ดใหญ่แต่ว่าราคาไม่แรงแบบนี้นะครับเพราะว่าผมบอกได้เลยว่าถ้า สี่จุดแปด เม็ดนี้เม็ดนี้ สี่จุดแปดสอง นะถ้าแบบว่าสวยๆสะอาดๆนะครับเม็ดนี้ขึ้นหลักล้านได้เลยนะครับแต่เม็ดนี้เม็ดนี้นะครับขนาดขนาดนะครับอยู่ที่ สิบสามคูณเก้าคูณหกมิลลิเมตรนะครับ สิบสามคูณเก้าคูณหกมิลลิเมตรนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยให้เห็นนะครับแบบนี้ เม็ดนี้คือแบบว่าไม่ได้ใหญ่นะอ่าไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กแต่ว่าขนาดก็กำลังดีทีเดียวนะครับใส่แบบหัวแหวนแบบนี้ก็ได้นะครับเม็ดนี้คือแบบว่ากำลังก็เรียกว่าแบบเป็นแนวแบบว่าเขาเรียกว่าพอใส่สวยนะเออแต่ว่าไม่ได้ถึงกับแบบว่าแบบสวยปิ้งเลิศเลิศนะครับเพราะว่าราคาเม็ดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครแบบสนใจแบบระดับท็อประดับแบบว่าโคลัมเบียอะไรแบบนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมี อี พี แยกออกมาอีกทีนะครับอันนั้นจะเป็นระดับแบบเม็ดละหลักแสนแบบนี้แต่เดี๋ยวผมจะมีทำให้ดูเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบแนวไหนผมบอกผมได้นะคือต้องบอกนะครับว่าเป็นมรกตเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามรกตจะต้องแบบหลักแสนทุกเม็ดคือมรกตหลักหมื่นก็มีหลักพันก็มีเหมือนกันนะครับแต่แบบว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของสีเรื่องของความสะอาดเรื่องของแบบว่าตำหนิเนื้อในอะไรแบบนี้ที่มีความแตกต่างกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างเม็ดนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบว่าถ้าเป็นพูดในทางเกินค่าก็คือแบบเป็นลักษณะมรกตแบบเชิง commercial ลงมาหน่อยที่แบบว่าราคาแบบกลางๆแบบนี้ครับราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทได้เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับผมก็แนะนำนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทได้มรกตหน้าใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทความแข็งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด แบบนี้นะครับใครชอบก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเม็ดที่มีความสวยงามแบบนี้นะครับอ่ะเห็นไหมว่า ด้านหลังก็จะเห็นตำหนิชัดเจนแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าด้านหน้าใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะอ่ะกำลังสวยนะครับได้เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับเม็ดสุดท้ายเม็ดนี้นะครับใครชอบเช่นเดิมครับบอกผมได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับเรามาทบทวนอีกสักรอบนะครับว่าวันนี้ได้ดูเม็ดไหนกันไปแล้วบ้างนะครับเม็ดนี้เม็ดที่หนึ่งนะครับ green ทัวร์มารีนนะครับ เม็ดที่สองนะครับเป็น black opal นะครับ เม็ดที่สามเป็นมรกตนะครับ เม็ดที่สี่เป็น tsavorite ครับ เม็ดที่ห้าเป็น peridot นะครับและเม็ดที่หกเม็ดสุดท้ายเป็น green ทัวร์มารีนนะครับ เห็นไหมครับว่าหลากสีสันมากเลยทีเดียวชอบเม็ดไหนนะครับบอกได้เลยนะครับเรามีหลากหลายสีให้เลือกเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากนะครับ